มาดูหลังจากคลิปตัวเก่าที่ลงไปแล้วนะครับ ที่แอร์ navara เปิดหนึ่งสองสามไม่ติดติดแค่สี่นะครับ อันนี้ก็ได้ติดหมดแล้วนะ ผมได้ทำติดให้หมดแล้วครับ นี่นะ ติดแล้ว พัดลมก็หมุนแล้วนะครับ เบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ติดครบทุกเบอร์แล้วครับ เนี่ยครับปัญหา ตัวนี้เลย ตัวเดียว ไม่ถึงพันครับ ซื้อเปลี่ยนเองได้ นี่ที่เปลี่ยนครับ เห็นไหม เนี่ย สายนี้นะ จะเห็นหรือเปล่า ตัวเดียวครับ ตัวนี้ ไม่ถึงพัน ก็ติดครบทุกเบอร์แล้วครับ แต่เรือนไมล์ยังไม่จบครับ เรือนไมล์ยังค้างอยู่ <laughs> ยังไล่อยู่ แต่แอร์ใช้ได้ปกติแล้วครับ โอเคครับ ก็จบแค่นี้นะ เรื่องแอร์